ฉีกทุกกฎความสวยหุ่นใหม่ที่ลูกเกดภูมิใจ โดย Bangmod Aesthetic Hospital ผู้สร้างความงามฝีมือระดับตำนาน เพราะความมั่นใจเป็นเรื่องสำคัญที่พร้อมเป็นแรงผลักดันให้กล้าเผชิญกับทุกสิ่ง โดยตัวแม่ของทุกยุค ลูกเกดเมทินีกิ่งโพยม พร้อมพิสูจน์ให้เห็นชัดว่า เมื่อมีความมั่นใจก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วยการมอบความไว้วางใจให้ผู้นำด้านศัลยกรรมในประเทศไทยอย่าง Bangmod Aesthetic Hospital โรงพยาบาลบางมดเอสเธติก โรงพยาบาลด้านศัลยกรรมความงามและดูแลสุขภาพแบบครบวงจร ซึ่งมีประสบการณ์ด้านความงามระดับตำนานกว่า 40 ปี จากโรงพยาบาลบางมด บนถนนพระราม 2 ปั้นร่างใหม่ที่เป๊ะจนกล้าอวดแก่ทุกสายตา พร้อมด้วยการเปิดตัวลูกเกดเมทินี iconic presenter ตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจดูแลตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเองในทุกมิติค่ะ
จากโรงพยาบาลบางมดนะครับเราเปิดให้บริการมา 40 ปีแล้วนะครับ
คุณหมอเชิญ
ตอนนี้ครับวันนี้ก็เป็นวันดีครับแล้วก็มีได้เปิดโรงพยาบาลใหม่นะครับชื่อว่า Bangmod Aesthetic Hospital นะครับเราอยากให้เป็นโรงพยาบาลที่ครบวงจรครับทั้งในเรื่องของการทำศัลยกรรมความงามนะครับเรื่องของ skin laser แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพเป็น anti aging ด้วยนะครับในอนาคตนะครับเราอยากจะให้โรงพยาบาลแห่งนี้ครับเป็นต้นแบบครับที่จะนำพาประเทศไทยครับพัฒนาวงการแพทย์นะครับแล้วก็พัฒนาวงการความงามครับเราอยากจะให้ในอนาคตครับประเทศไทยเราเป็น Aesthetic Hub นะครับแล้วก็เป็น Aesthetic Tourism ซึ่งหมอเชื่อว่าถ้าเราทำได้สำเร็จนะครับก็จะช่วยพัฒนาประเทศไทยให้ได้อย่างมากเลยนะครับประสบการณ์ของเราครับจากที่เราเคยทำเรื่องของความงามที่โรงพยาบาลบางมดมา 40 ปีครับก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือจะทำยังไงก็ได้ให้คนไข้ที่มารับบริการครับได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับแผลเล็กหายเร็วแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เป็น คอนเซปต์ที่เราจะทำต่อเนื่องนะครับจริง คุณลูกเกดนี่เป็นเรียกว่าเป็น iconic เลยครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนสมัยใหม่ครับจริงๆก็คือรูปร่างหน้าตาดีอยู่แล้วครับอย่างคุณลูกเกดนี่คือรูปร่างหน้าตาดีมากอยู่แล้วแต่ว่าเราเอาเรื่องของศาสตร์ความงามครับไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมความงามเล็กๆน้อยๆหรือศาสตร์ของการทำ skin laser แล้วก็ anti-aging ครับมาช่วยให้คนที่สวยอยู่แล้วรูปร่างดีอยู่แล้วเนี่ยให้มีรูปร่างที่ดียิ่งขึ้นครับซึ่งคุณลูกเกดก็ตอบโจทย์มากครับเป็นคนดูแลตัวเองดีอยู่แล้วครับแล้วเราก็เอาเรื่องของการศัลยกรรมดูดไขมันนะครับทำเป็น sexy line ครับทำให้รูปร่างดียิ่งขึ้นด้วย
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะก็อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าโรงพยาบาลบางมดก็มา 40 ปีแล้วนะคะแล้วก็พอบางมดAesthetic Hospital กำลังจะเปิดตัวนะคะก็ มีโอกาสได้มาคุยกับ คุณหมอค่ะแล้วก็ทีมแพทย์แล้วก็อย่างที่เกดเล่าให้ฟังบนเวทีค่ะก็คือจริงๆแล้วเวลาจะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบบดูศึกษาให้ละเอียดค่ะเพราะว่าเราก็มีแค่ one body one face นะคะเพราะฉะนั้น ก็เล่าให้ฟังได้เลยก็มีหลายๆที่นะคะที่เคยชวนให้เกดไปทำ body อะค่ะหรือไป เนี่ยค่ะไปเก็บเขาเรียกอะไรส่วนเกินของร่างกายแต่ก็ยังไม่ ช่วย100%ค่ะแต่พอ Bangmod Aesthetic Hospital ชวนนะคะก็เนี่ยค่ะ
กล้าเพราะวันนี้แม่มาด้วยซีทรูแบบอวดสัดส่วน
ค่ะเป๊ะค่ะ มาค่ะเดี๋ยวรอ รอบบ่ายนะคะจะซีทรูกว่านี้อีก
โอ้โห
ก็ในเรื่องของเอวหน้าท้องนะคะแล้วก็หลังค่ะเพราะว่า ถึงแม้ว่าเกดจะเป็นคนที่ออกกำลังกายมาตลอดเนี่ยค่ะพอเราเป็นผู้หญิงที่เข้าวัย50กว่าเราเนี่ยการเผาผลาญของร่างกายเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย burn ออกกำลังกายให้ตายแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังมีส่วนเกินอย่างแผ่นหลังเกดก็ยังหนาอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ <laughs> คุณหมอก็ตกใจเลยว่าโอ้ เนี่ยเห็นเกดออกกำลังกายใช่ไหมคะแต่ว่าก็เนี่ยค่ะตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจมากกว่าเดิมคือคนจะมองเกดว่าเกดมั่นใจอยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้คือมั่นใจมากๆเลยค่ะว่า ไม่มีส่วนเกินที่เรารู้สึกพะวงแล้วค่ะ
ใช่ครับ จริงๆ การทำศัลยกรรมเนี่ย โปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม Bangmod Sexy Line with เมทินีครับ
นี่ค่ะ
ก็คือให้เกียรติคุณลูกเกดเลย เพราะว่าการทำศัลยกรรมมันก็ต้องตอบโจทย์สำหรับแต่ละคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนที่มาปรึกษาเนี่ยหมอก็จะตรวจวิเคราะห์ครับว่ามีไขมันส่วนเกินตรงไหน แล้วก็จะทำอย่างไรให้รูปร่างหน้าตาดีขึ้นนะครับอย่างการดูดไขมันณปัจจุบันครับเรามีเทคนิคที่ทันสมัยยิ่งขึ้นครับเวลาดูดไขมันเนี่ยจะมีการดูดให้เป็นร่องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่อง 11 หรือว่า Sexy Line ครับแล้วก็สามารถทำให้เป็นกล้ามท้องหรือว่าเป็นซิกแพคได้ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งครับการดูดไขมันณปัจจุบันครับจะมีนวัตกรรมครับที่ทำให้ตัวผิวหนังเนี่ยมันกระชับยิ่งขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยดูดไขมันเสร็จไม่ใช่ย้วยต่อนะครับแต่ว่าทำให้กระชับด้วยด้วยเครื่องเขาเรียกว่า RF นะครับหรือว่า cold plasma ได้ด้วยอันนี้ครับก็จริงๆแล้วการทำศัลยกรรมทุกอย่างครับก็อยากจะให้เน้นเรื่องความปลอดภัยครับก็แนะนำให้มาปรึกษาก่อนอย่างคุณลูกเกดเนี่ยมาปรึกษาหลายรอบเลยนะครับ
ใช่ หลายรอบมาก
หลายรอบมากครับยิ่งปรึกษาหลายรอบยิ่งดีครับหมอจะได้ตรวจวิเคราะห์ว่าความต้องการของเราอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็ปรับให้แต่ละคนครับเหมาะสมกับการผ่าตัดแต่ละอย่างด้วย ฝากนะครับ Bangmod Aesthetic Hospital ครับเป็นโรงพยาบาลเปิดใหม่ ซึ่งเราจะทำให้ครบวงจรเรื่องของความงามครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงามแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับจะดูแลอย่างองค์รวมเลยครับก็ใครที่สนใจนะครับแนะนำให้มาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางก่อนครับซึ่งเราจะมีการตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับแล้วก็แนะนำการทำที่เหมาะสมสำหรับแต่ละคนนะครับสิ่งสำคัญครับถ้าอยากจะทำเรื่องความงามครับต้องศึกษาให้ดีแล้วก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยครับทำให้ปลอดภัยที่สุดนะครับถึงจะ ถูกต้องแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแบบคุณลูกเกดนะครับครับและในอนาคตครับก็วางแผนไว้นะครับใน 3-5 ปีครับหมออยากจะพัฒนาวงการของความงาม แล้วก็วงการศัลยกรรมความงามของประเทศไทยครับให้เข้าสู่ระดับนานาชาติครับตอนนี้ที่โรงพยาบาลแห่งใหม่ครับเราก็มีห้องประชุมครับที่รองรับคนได้ 300-500 คนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการประชุม international ครับหมอเชื่อว่าการที่เราแลกเปลี่ยนความรู้กันครับทางการแพทย์เนี่ยมันจะช่วยให้เราพัฒนาไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวครับ แต่พัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็พัฒนาประเทศไทยให้ก้าวสู่ในระดับนานาชาติได้ครับ